เมื่อกี้ที่นั่งสมาธิรู้สึกว่า ตัวเองไม่ไปไหนเลยอะค่ะ รู้สึกว่ามันยัง มี ความคิดวนแต่บางทีมันก็มีจังหวะที่หายไปแล้วไม่รับรู้อะไร
น่า ตรงนั้นเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้ฟังที่พี่บอกนะฟังที่พี่บอกดีๆว่าความคิดฟุ้งซ่านหรือว่าจะเป็นภาวะทางใจอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเข้ามาเนี่ยแล้วเราสามารถเห็นได้ว่ามันเข้ามาแล้วก็ผ่านไป นั่นคือเรามีสติแล้ว
ค่ะ
การคาดหวังว่าเรานั่งสมาธิในแบบใดๆเริ่มต้นขึ้นมาแล้วมันจะนิ่งเนียนไปตลอด อย่างต่อเนื่องตลอดเนี่ยอันนั้นเป็นความคาดหวังที่ผิด นะถ้าคิดว่าความก้าวหน้าหมายถึงการที่เราจะได้นิ่งได้เนียนทันทีเนี่ยอันนี้เป็นความคาดหวังที่จะทำให้ไม่ได้อะไรเลย อย่าว่าแต่สมาธินะแม้แต่สติเราก็จะหายไป หายไประหว่างนั่งนั่นแหละแต่ถ้าหากว่าเราคาดหมายเราตั้งมุมมองไว้ว่าการนั่งสมาธิของเรา เราจะดูว่าอะไรอะไรที่มันเกิดขึ้นในขอบเขตของกายใจเนี่ยมันเหมือนกับลมหายใจที่เข้ามาแล้วจะต้องออกไปเป็นธรรมดา ไม่ได้มีอะไรที่มันน่ายึดมันน่าเอาสติตรงนี้ต่างหากที่เราต้องการแล้วสติตรงนี้ต่างหาก ที่มันจะเป็นตัววัดความก้าวหน้า ยิ่งเรารู้มากขึ้นเท่าไหร่ว่าเออมันมาแล้วมันผ่านไปจริงๆด้วย นะตัวสติตัวนี้มันจะทำให้มันจะปรุงแต่งให้จิตเข้าสู่ภาวะผู้รู้แบบพุทธ หรือพูดง่ายๆเป็นพุทธิจิตเป็นพุทธิปัญญามากขึ้นเรื่อยๆนะ ถึงแม้ว่าสมาธิมันจะยังไม่เกิด แต่สติมันเกิด แล้วก็สัมมาทิฏฐิมันได้ที่ตั้ง ที่เป็นปัจจุบัน ที่เป็นภาวะของจริง ทางกายทางใจนะตั้งมุมมองใหม่
ค่ะคือมันไม่แน่ใจว่าเรารู้หรือไม่รู้เพราะว่าตอนที่นั่งไปเริ่มต้นนะคะคือตอนแรกนั่งไปสักพักมันมันรู้สึกว่าทำไมหัวใจเราเต้นแรงอย่างนี้มันเต้นตึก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 สักพักหนึ่งมันก็เหมือนสงบลงสักพักมันก็เหมือน รู้ว่าหายใจ ยาวได้สั้นได้สักพักมันก็เริ่ม เหมือนเห็นคือเหมือนรู้ความรู้สึกว่าเห็นแสงข้างขวาเป็นเป็นแสงที่มันสว่างจ้าออกมาแต่เป็นจ้าแบบออกสีส้มนะคะสักพักหนึ่งเห็นข้างซ้ายเป็นสว่างแบบแสงนีออนขาวแล้วก็รู้สึกว่าสักพักหนึ่ง ไม่เห็นอะไรเลยคือมันเหมือนรู้แล้วไม่รู้สลับกันก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเอง มันถูกทางผิดทางอะไรอย่างเงี้ย
พอเราเห็นแสงนะไม่ว่าจะเป็นแสงสีหรือว่าจะเป็นไอ เอ่อที่เป็นไฟนีออนหรือว่าเกิดจากโอภาสภายในก็แล้วแต่เนี่ย ให้มองว่าเนี่ยสิ่งที่เรากำลังเห็นนะสิ่งที่มันกำลังปรากฏเนี่ยเป็นแค่ของปรุงแต่งจิต เราจะได้นิยามถูกว่าเราจะมีท่าทีกับมันยังไงถ้าหากเรามองว่านั่นเป็นสิ่งปรุงแต่งจิตเนี่ยมันง่ายนิดเดียวก็คือสิ่งปรุงแต่งจิตเป็นของชั่วคราว ถ้าเราเห็นแสงเราก็ยอมรับว่าเห็นแสง ไม่ต้องตื่นเต้นแล้วขณะเดียวกันไม่ต้องประหลาดใจไม่ต้องกลัว ไม่ต้องจัดการอะไรกับมันนอกจากรับรู้ว่ามันเป็นแค่แสง อย่างเมื่อกี้เนี่ย ตอนที่ เรา ขึ้นต้นมามันมีความสบาย มันมีความสบายเป็นเป็น จุดจุดแรกๆอ่ะที่เราไล่ขึ้นมาจากเท้าจากมือเงี้ยนะ เสร็จแล้วพอ มันมีคลื่นความฟุ้งซ่านเข้ามารบกวน เราก็เริ่มเป๋ไปตามมัน คือฟังพี่ไปด้วย นะแล้วก็ เหมือนกับ พอเห็นแสงเนี่ยแล้วเกิดความสงสัยเนี่ย มันไหลไปตามนั้นแหละ ไอ้ความสบายที่เรารู้ทำให้เรารู้เนื้อรู้ตัวตั้งแต่ตอนต้นๆเนี่ยหายไปแล้ว เราไม่ได้กลับมาสังเกตอีกขอให้จำไว้ว่าถ้าหากเกิดความฟุ้งซ่านเกิดความสงสัยเกิดปรากฏการณ์ทางใจอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ ให้กลับไปนับหนึ่งใหม่เลย ไล่ขึ้นมาเออเนี่ยมันมีเท้ามีมือไหมจริงๆไม่ได้เพื่อที่จะให้เกิดความสบายอย่างเดียวนะ แต่เพื่อที่จะให้สติมันกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวด้วย สังเกตเนี่ยตอนที่เรารู้สึกถึงเท้าถึงมือเนี่ย มันไม่ใช่แค่สบายแต่มันรู้สึกว่าเออมันมีท่านั่ง เรากำลังนั่งอยู่ แล้วนั่งอยู่อย่างสบาย นี้พอเริ่มให้สังเกตลมหายใจพอสังเกตไม่เป็นเนี่ยมันก็จะ มีของล่อใจ บางครั้งเป็นความฟุ้งซ่านบางครั้งเป็นแสงสว่างของบางคนเนี่ยนะเหมือนกับ พบกับแสงสว่างจ้าเลย เป็นแสงสว่างดวงใหญ่ เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนนะมันแสงสว่างอะไรมันจะ เจิดจ้ามันเจิดจรัสขนาดนั้นเนี่ย ก็ ถูกดึงไป ให้สนใจ ถูกดึงไปให้ ลืม สังเกตว่าไอ้สิ่งที่ มันเป็นอิริยาบถนั่งหรือว่าลมหายใจเนี่ยกำลังแสดงอะไรให้เราเห็นจริงๆแล้วการที่เราถูกดึงไปสนใจเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะไม่ใช่เรื่องผิดหรอก แต่ถ้าหากว่าเราสนใจแสงสว่างจริงๆขอให้สนใจโดยความเห็นโดยมุมมองที่ว่า แสงสว่างนั้นมันอยู่ได้นานแค่ไหน แสงสว่างนั้นถ้ามันเจิดจ้ากว้างแค่ไหนเนี่ยนะให้เรามองไว้เออเนี่ยจ้าแค่นี้นะ จ้าที่ลมหายใจนี้ ขนาดนี้แล้วลมหายใจต่อมามันแคบลงหรือว่ามันกว้างขึ้น ถ้ามันมันแคบลงเราก็จะได้รู้ว่าเออเนี่ยมันกำลังแสดงความไม่เที่ยงแล้วนะ จากกว้างมากกลายเป็นกว้างน้อยหรือคับแคบลง หรือไม่ถ้าหากว่ามันยิ่งขยายใหญ่ขึ้นไปอีกนะขยายใหญ่เท่าฟ้าเลยอย่างเงี้ยนะเราก็จะได้รู้ว่าเออนี่มันไม่เที่ยงอีกแล้วนะ มันมีความไม่เที่ยงกำลังแสดงให้เห็นตลอดเวลาในทุกภาวะไม่ว่าจะลืมตาหรือว่าหลับตา แต่ประเด็นก็คือพอเราไม่ศึกษาหรือเราไม่ได้สังเกตโดยความเป็นของไม่เที่ยงใจเราจะเข้าไปยึดด้วยความตื่นเต้นบ้างด้วยความสงสัยประหลาดใจบ้าง ด้วยความที่ว่าเอออยากจะ ได้อะไรเร็วๆบ้างนะมันมันมีสารพัดแหละที่ จะเป็นเหตุผลทางใจ เหตุผลทางใจเนี่ยขอให้สังเกตง่ายๆมันอยากได้ จุดเริ่มต้นเลยของทุกสิ่งเลยนะออกมาจากใจเนี่ยคือความอยากได้ เพราะฉะนั้นพอมีอะไรมา ล่อหูล่อตาหรือล่อใจ มากระทบกระทั่ง ทำให้เกิดความรู้สึกอยากได้ขึ้นมาเนี่ยเราจะไปทางนั้นก่อน เราจะหันเหไปทางทันที แต่ถ้า เรายังมีความแม่นยำ เรายังมีทิศทางที่ชัดเจน นะ เราจะเห็นว่าอะไรอะไรมันไม่เที่ยงเนี่ย ไอ้ความอยากได้หรือว่าความตื่นเต้นมันจะลดลงลดกำลังลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง
ขออีกนิดนึงนะคะแล้วพอนั่งไปอย่างที่พี่ตุลทักมาเมื่อกี้อะค่ะ
จ้ะ
ก็รู้สึกว่าเออเรามัน เราเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงนะไม่ไม่นิ่ง คือไม่ใช่ไม่นิ่งเขาเรียกนะเราเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงได้แต่ใจไปคิดนำอะค่ะว่าเห็นไหมเนี่ยมัน เรากำหนดมันไม่ได้นะ พออยากเห็นอีกเนี่ยมันก็ไม่เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วสามารถคิดนำอย่างนี้ได้ไหมคะ หรือว่าต้องรู้เอง
คิดนำ ตอนแรกๆต้องคิดนำไปก่อน
คิดนำก่อน ค่ะ
คิดนำว่านี่นะ ตอนนี้ใจเราจะสำรวจสังเกตดูว่าใจของเราอยู่ในทิศทางที่มันตรงทางหรือเปล่า ถ้าหากว่า มันอยู่ตรงทาง มันจะต้องมีความคิดว่าเออเราเห็นความไม่เที่ยงไหม คือบางทีเนี่ยมันอาจจะตั้งอยู่ตรงนั้นนานเลยนะอาจจะอยู่ห้านาทีสิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมง ตอนที่เราดูเนี่ยเราดูโดยความเป็นของที่ตั้งอยู่ให้ดู แป๊บหนึ่งหรือเปล่า ถ้า เราไม่ได้ดูโดยความเป็นอย่างนั้นมันจะมีความยึดเอา ว่าขอให้จงอยู่อย่างนี้นานๆ อ่า เนี่ยอันนี้ถ้าขอให้จงอยู่อย่างนี้นานๆแสดงว่าจิตยึดด้วยความอยากได้ นี่แสดงว่าผิดทางแล้ว แต่ถ้าสำรวจสังเกตเข้ามามันจะตั้งอยู่นานแค่ไหนก็ตามเราดูอยู่เฉยๆ ดูว่ามันจะเปลี่ยนให้ดูหรือเปล่า นี่อย่างนี้อยู่ตรงทาง คือมันไม่ได้อยากได้ มันไม่ได้อยากรักษาไว้ แต่มันรอดูอยู่เฉยๆว่าเออเมื่อไหร่ถึงจะเปลี่ยน เหมือนกับ การแสดงแสงสีเสียง ทุกคนรู้หมด ว่าแป๊บหนึ่ง แสงสีเสียงมันจะต้องหายไป แต่บางคนเนี่ยบอกโอ้อยากให้อยู่อย่างนี้นานๆจังเลย อยากให้จุดพลุขึ้นมาสว่างแบบนี้ทั้งคืน นี่เป็นความอยากที่ผิดแล้ว พอแสงหายไปก็เสียดายแหมอยากให้อยู่นานๆนานกว่านี้ นี่คือตัวอย่าง เราสำรวจเข้ามาที่ความคิด แล้วเห็นว่าเออเรากำลังอยู่ในทิศทางของการรอดูอยู่เฉยๆว่าเมื่อไหร่มันจะหายไปไอ้นี่ทิศทางนี้นะมันจะพัฒนาทั้งจิต แล้วก็พัฒนาทั้งความเห็นทั้งสติ ความเห็นนี่ก็คือไอ้ตัวสัมมาทิฏฐิเนี่ยให้มันถูกต้องตรงทางยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆแต่ของน้องเนี่ยคือถ้าคือมันไม่น่าแปลกใจอะว่าทำไมเราถึง เกิดความรู้สึก ยินดี กับภาวะตรงนี้เพราะว่า มันเป็นภาวะที่ เป็นตรงกันข้ามกับไอ้ภาวะดั้งเดิมที่เราค่อนข้างจะ ฟุ้งแบบไม่หยุดนะนะ ฟุ้งแบบรำคาญตัวเองฟุ้งแบบเหมือนกับ รู้สึก หลายๆครั้ง เราฟุ้งความฟุ้งซ่านเนี่ยมันนำไปหาความรู้สึกอ่อนแอ ความรู้สึกเหมือนกับจับอะไรไม่ติด ไม่มีเป้าหมายอะไรเงี้ย แต่ อย่างในภาวะนิ่งที่เราได้เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ย มันเป็นอะไรอีกแบบหนึ่ง ที่เรารู้สึกว่ามีเป้าหมาย มันเหมือนกับ เหมือนออกมาจากที่มืด เหมือนออกมาจากอะไรที่มันยุ่งยุ่ง ยุ่งเหยิงอยู่เนี่ยออกมาทุ่งทุ่งโล่งที่เป็นเป้าหมายปลายทาง นะแต่น้องต้อง บอกตัวเองไว้ให้แม่นยำให้จำให้แม่นเลย ว่า สิ่งนี้ไม่ใช่เป้าหมาย สิ่งนี้เป็นเพียงกำลัง กำลังทางใจ ที่จะทำให้เรามี ความสามารถเจริญสติในขั้นต่อๆไป พอบอกตัวเองไว้อย่างนี้มันจะได้ไม่ตื่นเต้นไม่ยินดีแต่มีความสังเกต ว่าเมื่อเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้นานแค่ไหนเมื่อตั้งอยู่มันตั้งอยู่ได้นานแค่ไหน ก่อนที่มันจะหายไป อย่างนี้มันจะไม่มีความเสียดายแล้วก็ไม่ได้มีความอยากให้มันเกิดขึ้นอีก แต่ ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้น ซึ่ง เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นอีกแหละถ้าเราทำถูกนะ คือกลับไปนับหนึ่งใหม่อย่างถูกต้อง มันก็จะกลับมาถ้าได้แล้วเนี่ยมันไม่มีทางหาหายไป ขอแค่ว่าเราดำเนิน เอ่อ step by step นะอย่างอย่างถูกต้อง ตามที่พี่ไกด์ไปเนี่ย
บอกว่านั่งอยู่บ้านไม่เคยได้แบบเมื่อกี้ก็เลยรู้สึก อย่างที่พี่บอกคือรู้สึกยินดีว่าเฮ้ย
มันมันถึงเป้าหมาย
ทำไมถึงทำได้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะขอบคุณ
ก็มีส่วนที่ว่าเรามานั่งพร้อมๆกันเนี่ยมันก็เสริมกัน จิตของหลาย <coughs> จิตของหลายๆคนเนี่ยพอ มันมามองตรงกันมองแบบที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ให้มองเนี่ยมันก็เกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา มันเกิดความ มีเขาเรียกว่าสนามพลังของความเป็นพุทธ สนามพลังของความเป็นพุทธเนี่ยก็คือการที่เรา ได้มามองตรงกัน แล้วเกิดกำลังของสมาธิจะจะมากบ้างน้อยบ้างเนี่ยนะ มันเป็นความสบายให้แก่กันและกันมันมีคลื่นความสว่างคลื่นความสบาย ที่มันกระจายอยู่ทั่วห้องพอมานั่งแล้วมันก็เลยเกิดความรู้สึกส่งเสริม มันรู้สึกง่ายขึ้น แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราทำได้เนี่ยนะ มันเป็นนิมิตหมายว่าโอเคเราผ่านด่านยากมาแล้ว ด่านยากคืออะไรด่านยากคือความ ความกังวลกระวาย ความรู้สึกว่า ไม่มั่นใจในตัวเอง ความรู้สึกว่าเอ้ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับเรา นี่พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะบอกตัวเองเนี่ยถ้ากลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกครั้งไม่มีความคาดหวัง ว่าจะเอาให้ได้อย่างนี้หรือไม่มีความยินดีว่าจะเอาแค่ความสว่างอย่างนี้เท่านั้นแต่มีความยินดีที่จะเห็นทั้งความสว่างทั้งความมืดทั้งความฟุ้งซ่านและความสงบเนี่ยมันเป็นแค่ของชั่วคราว ถ้าอย่างนี้ มันจะเป็นการ เข้าสู่สมาธิที่ถูกต้องสมาธิแบบที่พระพุทธเจ้าชี้ให้ให้เกิดขึ้นนะ